ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่นี้มีแอ่งน้ำอยู่มากมาย ฤดูแล้งก็ยังมีน้ำ สัตว์ป่าจึงมากันที่นี่ ลูกวิเดบิสคือเป้าหมายของมัน จระเข้โชว์ฝีมือในการล่าเหยื่ออีกครั้ง เราต่างตกตะลึง ไดโนเสาร์แห่งลุ่มน้ำโถมเข้าใส่เนื้อทราย นักล่าทวีความดุร้ายมากขึ้น ม้าลายจะข้ามห้วย จระเข้ซุ่มโจมตี ถึงม้าลายจะรู้ว่ากำลังเข้าสู่เงื้อมือของมัจจุราช มันก็ยังต้องข้าม ตัวหนึ่งเสียท่าซะละไม่นานฝูงจระเข้ก็ล้อมวงเข้ามารุมกินอาหารของมันอย่างโอชะ ฉีกเนื้อกินกันอย่างอร็ดอร่อยนี่เป็นการย้ายถิ่นของเวเดบิสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจุดหมายของมันคือการข้ามแม่น้ำมารา ซึ่งจระเข้รุ่นเดอะเก๋าประสบการณ์แห่งแอฟริการออยู่แล้ว ฝูงวิลเดบีส ก็มาถึงริมน้ำ มีสัญญาณจากไหนไม่รู้กระตุ้นให้พวกมันให้ข้ามแม่น้ำ วิลเดบีสข้ามแม่น้ำกันเป็นกองทัพ จนจระเข้เจาะไม่ได้ วิลเดบีสหนุ่มแตกแถวจึงเสียท่า ตอนนี้ มันมีแต่ความหวาดกลัว การข้ามแม่น้ำทั้งลื่นและก็เบียดเสียด วิลเดบีสหลายตัวถูกกระแสน้ำพัดพาไป และอีแร้ง ก็ลงมากินซากศพ งานเลี้ยงเริ่มขึ้นแล้ว